เราน้อมเข้ามาหาทางด้านธรรมะ กิเลสมันจะฝืนจะขัดจะขวางบีบบี้สีไฟไม่ยอมให้ระลึกถึงแม้กระทั่งว่าพระเท่านั้นมันก็ไม่ยอมให้ระลึกถึง ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆนี้คือธรรมอันเลิศที่จะฉุดลากเราออกจากกองทุกข์ของกิเลสคุมขังไว้นี้มันก็ไม่ยอม มันจะฉุดจะลากจะ ปิดกั้นกำบังต้านทานไว้หมดเพราะฉะนั้นคนที่กิเลสหนาหนา หรือเราเวลายังไม่ได้รับการอบรมจากธรรมจากครูจากอาจารย์ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเกิดมาเกิดในท่ามกลางกิเลสนี้จึงไม่มีความรู้สึกที่จะสนใจกับอรรถกับธรรมนอกจากความรู้สึกที่ราบลื่นไปตามกิเลสอย่างเดียวเท่านั้น ทีนี้เวลาจะมาระลึกถึงอรรถถึงธรรม ย่อมถูกกีดถูกขวางจากกิเลสประหนึ่งว่าธรรมนี้เป็นข้าศึกต่อตัวเอง ทั้งๆที่ธรรมนั้นคือธรรมโอสถ ที่จะเยียวยารักษาจิตใจของเราที่เต็มไปด้วยโรคคือกิเลส ให้เบาบางลงไปอย่างนี้กิเลสมันไม่ยอม ให้คิดถึงอรรถถึงธรรมการให้ทานบาทหนึ่งมันก็ไม่ยอม นี่เราหมายถึงเวลากิเลสมันหนาหนา เราจะแยกเงินออกมาจากกระเป๋าของเราเป้งเป้ง ฝากไว้ธนาคารกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านก็ตาม มันจะไม่มีความหมายในเงินเหล่านั้น แต่จะมีความจะมีความหมายมีคุณค่ามีราคามากเฉพาะเงินหนึ่งบาทที่เราจะแบ่งออกไปทำทานนี่เท่านั้นนี่คือความหนาแน่นของกิเลส มันจะถือว่าเงินบาทนี้จะหลุด จากเงื้อมือของมันไปมันจึงจึงต้องหึงหวงกำเอาไว้ไม่ยอมให้เราเสียสละเพื่อการทำบุญให้ทานซึ่งเป็นการที่จะเล็ดลอดจากอำนาจของมันไปได้เลย นี่หมายถึงความหนาแน่นของจิต ขอให้พี่น้องชาวพุทธเราคิดให้ดีในจุดนี้ เป็นเรื่องความจริงล้วนๆที่กิเลสตัวเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวกับความมักได้ ไม่มีเมืองพอนี้มันเป็นสหายกัน เวลาเราจะมาแยกสาระคุณแห่ง สมบัติของเราเช่นเงินหนึ่งบาทออกมาทำทานมันจะไม่ยอม มันเหนียวแน่นที่สุดเลยเสียดายก็เสียดาย เงิน ที่ฝากไว้ธนาคารกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านไม่มีความหมายมันมามีความหมายอยู่กับเงินบาทนี้เพราะจะหลุดมือมันไป เข้ากลับมาเป็นข้าศึกต่อมัน เพราะเงินที่เราไปทำทานนี้จะเป็น สารคุณอัน สูงสุดเป็นลำดับขึ้นไปจนกระทั่งสูงสุดยอด นี่มันถือว่าเป็นภัยต่อมันมันจึงไม่ยอมเล่าให้เราเสียสละออกไป เพราะเงินสมบัติเหล่านี้เมื่อออกไปทางด้านทางธรรมะแล้วจะเป็น สะพาน เครื่องฉุดลากเราให้หลุดพ้นจากเงื้อมือของมันไปโดยลำดับลำดาเพราะฉะนั้นมันจึงหึงหวงกดถ่วงบีบบังคับเอาไว้ไม่ให้ยอมไม่ยอมให้ออกให้หลุดมือไปได้ เราจึงต้องลำบาก ในการทำทานในเบื้องต้นเป็นอย่างนั้นด้วยกัน นี่เวลากิเลสตัวเหนียวแน่นตัวตระหนี่มันมีอำนาจมากมันยึดมันครองไว้แม้เงินบาทเดียวที่จะ แยกออกไปทำทานมันไม่ยอมให้ออกไปเลย นี่จึงต้องลำบากในการสู้กับกิเลสในเบื้องต้น จะให้ทานมากกว่านั้นมันยิ่งสร้าง ข้าศึกศัตรูต่อเรามากขึ้นมากขึ้น หาว่าจะสิ้นจะเปลืองดีไม่ดีมันยังหาเรื่องซ้ำเข้าไปอีก เอาไปทำให้เอาไปทำทาน เอาไปถวายพระแล้วท่านเอาไปกินหมดไม่เห็นได้เรื่องได้ราวอะไรเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าไม่ทราบว่าทำอย่างไหนดีกว่าแต่ขอให้ได้ทำตามมันมันว่าถือว่าดีกว่าเสียทั้งนั้น นี่แหละเรื่องของกิเลสมันหาเล่ห์ หาเรื่องมา บีบบังคับเราจนได้เพราะฉะนั้นการรบกับกิเลสด้วยความเป็นธรรมของเราหรือเอาธรรมรบกับกิเลสจึงเป็นการยากในเบื้องต้น ยิ่งการรักษาศีลด้วยแล้วมันก็ยิ่งถือเป็นความ ยากลำบากเข้าไปเป็นข้าศึกศัตรูอันหนาแน่นขึ้นไป ก้าวเข้าสู่ภาวนา อบรมจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นบ้างเพราะตามธรรมดาไฟ ภายในใจของเราแต่ละท่านละคนนี้มันคิดมันปรุงมันแต่งยุ่งเหยิงวุ่นวายตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ นี่คือไฟของกิเลสมันเผาหัวใจเราด้วยความอยากความทะเยอทะยาน ไม่มีฝั่งมีฝาไม่มีเวลาเวลานาทีตีโมงอะไรเลย เนี่ยมันในคิดอย่างนี้ไม่มีความอิ่มพอทีนี้เวลาเราจะทำจิตใจของเราให้สงบจากความคิดอันเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ตน นำธรรมเข้ามาเป็นน้ำดับไฟ นั่งทำใจให้สงบในห้องพระหรือห้องนอนเรา ด้วยคำบริกรรมพุทโธก็ตามธัมโมก็ตาม สังโฆก็ตามหรือในธรรมบทใดก็ตามด้วยความจดจ่อต่อเนื่องโดยความมีสติต่อธรรมที่ตนนำมาภาวนานั้น จิตมันจะดิ้นรนกวัดแกว่ง ไม่ยอมให้เข้าสู่ความสงบนี่เลยมันจะดึงจะลากจะเข็นออกไปหาความคิดความปรุงซึ่งเคยคิดเคยปรุงมาแล้วกี่ครั้งกี่หนกี่ วันกี่ปีกี่เดือนไม่มีวันอิ่มพอนั้นเรื่อยๆไป ด้วยเหตุนี้จึงต้องลำบากยิ่งการภาวนานี้รู้สึกลำบากมากนะนี่การกล่าวทั้งสามประเภท คือการให้ทานก็ลำบาก ขั้นหนึ่ง ของจิตใจที่มีกิเลสหนาแน่นบีบบังคับจึงต้องได้รบรากันอย่างหนักกว่าจะได้มาทำบุญให้ทานแต่ละบาทละสตางค์ จนกระทั่งได้ให้ทานด้วยความสมใจเพราะอำนาจแห่งธรรมมีกำลังมากขึ้นแล้ว ไม่ให้ทานอยู่ไม่ได้วันหนึ่งผิดกันกับตั้งแต่เบื้องต้นที่กิเลสมีกำลังมากมันไม่ยอมให้ทานแม้สตางค์หนึ่งเลย พอกำลังของธรรมมีอำนาจมากเพราะฟัดเพราะเหวี่ยงต่อสู้กันไม่หยุดไม่ถอยมันไม่ให้เราจะเอาไปทำทาน มันไม่ให้เท่าไหร่เราไม่ยอมฟังเสียงมันเราจะไปทำบุญให้ทานตลอด แล้วก็กำลังแห่งการเสียสละกำลังแห่งการให้ทานย่อมหนุนจิตใจให้สะดวกราบรื่นขึ้นต่อการให้ทานเรื่อยๆไป จนกระทั่งถึงว่าวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้ทานนี้อยู่ไม่ได้ไม่เป็นความสะดวกสบายธรรมท่านเตือนเสมอ วันนี้ไม่ได้ให้ทานอะไรเลย วันนี้ไม่ได้ทำบุญประเภทใดเลยจิตใจรู้สึกจะเดือดร้อนคำว่าเดือดร้อนจิตใจเพราะการไม่ทำให้ทานนี้คือพระธรรมท่านเตือนเรา นี่เตือนไปทางนี้ทีนี้ต่างกันกับกิเลสเตือน กิเลสเตือนกิเลสห่วงห้ามห้ามให้ลงทางต่ำ กิเลสธรรมเตือนเราไม่สบายใจวันนี้ไม่ได้ทำบุญให้ทานไม่รักษาศีลหรือภาวนาในธรรมบทใดก็ตามวันนี้รู้สึกไม่สบายใจเลยนี่คือพระธรรมท่านเตือนเรา เราก็ต้องหันมาหมุน ทางด้านธรรมะไปเรื่อยก็มีความสงบร่มเย็นหัวใจเราไปเรื่อยๆนี่เรียกว่าการฝ่าฝืนการต่อต้านกับกิเลสเป็นความลำบากอย่างนี้ขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบเอาไว้